สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า ทำอย่างไรไปที่ไหนใครๆก็ชอบนะครับ เมื่อวานนี้เป็นเรื่องของการพูดอย่างไรใครๆก็สนใจฟัง ทีนี้มนุษย์เราต้องเดินทางนะครับผู้ฟังทุกท่านครับ การที่เราไปไหนใครๆก็ชอบเขาก็มีวิธีการเนาะ สิ่งแรกเลยก็คือทุกครั้งเมื่อปรากฏกายนะครับเราควรมีบุคลิกที่ดี มีสัมมาคารวะ ให้เกียรติกับผู้คน มีน้ำเสียงในการทักทายที่ไพเราะชัดเจนครับ มีการแสดงออกด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนนะฮะ เป็นผู้ที่มีน้ำใจ ในการแสดงออกไม่เห็นแก่ตัว ไม่เอาแต่ได้มีความรับผิดชอบรู้จักการเสียสละ รู้จักการปล่อยวางไม่ยึดติดนะครับยิ้มเก่ง ยิ้มเนี่ยคือเครื่องสำอางที่แพงที่สุดในโลกนะฮะที่เราไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับเป็นผู้ที่มีอารมณ์ขันนะครับแต่ต้องไม่ทะลึ่งตึงตังเนาะเป็นผู้ที่มีอารมณ์ขันมีเสียงหัวเราะในระดับที่เหมาะสมสร้างบรรยากาศเป็นครับการสร้างบรรยากาศเป็นสิ่งสำคัญไปไหนใครๆก็ชอบก็คือรู้จักจังหวะมีไหวพริบมีการมองนะครับผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเรียกชื่อเขาได้ถูกให้เกียรติยกย่องเขาเหมาะสมมีหลักการชมชอบเชื่อช่วยนะครับเมื่อเห็นว่าไม่เหมาะให้นั่งนิ่งๆมีรอยยิ้มเล็กๆดวงตาเป็นประกาย พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสิ่งต่างๆที่ผู้คนนั้นเนี่ยร้องขอนะครับทีนี้พอเราจะไปไหนก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อเราสังเกตเป็นวางตัวเป็น มีเรื่องราวที่พร้อมจะพูดคุยสาระสำคัญคือเป็นผู้ฟังที่น่ารักนะครับอย่างนี้ใครๆก็ชอบครับถามเป็นแล้วฟังฟังเสร็จแล้วก็ถามถามแบบมีคำตอบประโยคมีการยกย่องขึ้นต้นก็งดงามตอนสรุปจบก็มีความรู้สึกแบบฉับใจชอบนิสัยคนนี้จังเลยนะฮะรู้จักการพูดการจานะครับมีสัมมาคารวะแบบนี้แหละครับไปไหนเนี่ยไม่เบ่งไม่อวดเก่งนะครับไม่ก้าวร้าว ไปที่ใดใครๆก็ชอบครับในลักษณะแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพร้อมที่จะหยิบยื่นและแบ่งปันด้วยดังนั้นทุกท่านครับสังคมของเรานั้นมันกว้างโอกาสเดินทางนั้นมันมีตลอดดังนั้นทำอย่างไรไปไหนใครๆก็ชอบก็สามารถนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปใช้ได้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขในวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่สวัสดีทุกท่านครับ